สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูอีกครั้งนะครับครูชื่อเกริกเกียรติ ไตรวัฒน์คุณากรนะครับมาจากโรงเรียนศึกษานารี จำได้หรือเปล่าครับว่าคาบที่แล้วครูได้ทิ้งประเด็นอะไรเอาไว้นะครับครูได้บอกไปแล้วเนาะว่าครูพูดถึงเรื่องพลังงานถึงเรื่องแคลอรี่อะไรเงี้ยบ่อยมากเลยกินเข้าไปได้กี่แคลอรี่ต้องวิ่งกี่กิโลถึงจะหายไปกี่แคลอรี่นะครับเราจะมาต่อกันในวันนี้นะครับว่าแคลอรี่นี่มันหมายถึงอะไรแล้วแคลอรี่ที่เราจะต้องทานในแต่ละวันนั้นมันต้องอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่นะครับจึงมาเป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ครับมาดูครับแคลอรี่ที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับนักเรียนดูนะข้างบนของครูคุณเบเบ้นะครับก็เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนจากวงการบันเทิงเคยเป็นดาราวัยรุ่นมาก่อนเนี่ย มาสนใจในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ทำเพจ นะครับรวมถึงโซเชียลมีเดียด้านต่างๆเนี่ยเพื่อแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเป็นเน็ตไอดอลในเรื่องของการดูแลสุขภาพนักเรียนดูคุณเบเบ้ครับ เป็นผู้หญิงอะไรนักเรียนมีซิกแพค จะหาผู้หญิงได้สักกี่คนน่ะที่มีซิกแพคแบบนี้นะครับชีวิตครูเกิดเกียรตินี่เกิดมาไม่เคยเห็นซิกแพคนะครับครูนี่ตอนยืนนี่เป็น one pack ตอนครูนั่งนี่มาเป็นชั้นๆเป็น three pack เป็น five pack อะไรพวกนี้นะครับนักเรียนมาดูอีกคนหนึ่งครับ คนนี้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินานะครับชื่อเปาโลดิบาล่านะครับตอนปัจจุบันนี้นะค้าแข้งอยู่กับทีมยูเวนตุสนะครับแน่นอนว่าเขาเป็นนักกีฬาฟุตบอล ระดับโลกเลยนะครับนักเรียนโหร่างกายก็ต้อง fit and firm มากๆนะครับซึ่งนี่ครูก็ขอให้เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นแรงบันดาลใจกับตัวเรานะครับที่เราจะดูแลสุขภาพให้ดีเหมือนเขาและผลพลอยได้มันก็เป็นในเรื่องของรูปร่างสรีระของเราที่ดีขึ้นไปด้วย มาดูนะครับแต่อย่างแรกนะนักเรียนครูให้นักเรียนเล่นเกมก่อน อาหารจานโปรดของนักเรียนเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้พลังงานในแต่ละวันถูกไหมเราก็เลือกซื้อ เมนูนี้อาหารชิ้นนี้อาหารจานนี้นะครับมาดูนะครับว่าอาหารจานโปรดเนี่ยที่ครูจะให้มาเล่นเกมนะครับเราจะมีกติกาว่าอย่างไรเกมดาวินชีนักเรียนครูจะให้ตัวใบ้ เป็นภาพต่างๆมานักเรียนต้องคิดแบบไวๆอ่ะ ว่ามันแทนคำว่าอะไร มันน่าจะหมายถึงคำใดในเมนูนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มจากแบบง่ายๆก่อนมาดู เมนูแรกครับ นักเรียนดูนะ ขวาสุดของครู ซ้ายสุดของนักเรียนนี่คืออะไรครับข้าวสวย ตรงกลางอย่าไปคิดเยอะนักเรียนอย่าไปคิดเยอะมันคืออะไร3ชั้นเหรอมันคืออะไรครับนักเรียนแท่งไขมันอะไรสักอย่างมันคือมันอะไรสักอย่างใช่ไหม ขวาสุดของนักเรียนด้านบนหัวของครูนี่มันคืออะไรครับนกเหรอหรืออะไรไก่ใช่ไหมนักเรียนมาเรียงกันครับผมให้เวลา5วินาที5 4 3 2 1 บางคนตอบได้แต่ก่อนครูนับและเฉลยก็คือ ข้าวมันไก่ครับเดี๋ยวอันนี้ง่ายๆ3พยางค์ครูให้แค่5คะแนนเท่านั้นมาดูเมนูต่อไปครับยากขึ้นเรื่อยๆนะไม่ใช่ง่ายลงนะครับ มาดูครับ4พยางค์ครูให้5คะแนนเหมือนเดิมนะ4พยางค์นะครับมาดูตัวแรกซ้ายสุดของนักเรียนครับคืออะไรเอ่ยมาม่าไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรพวกนี้นะครับนักเรียนต้องคิดอย่างไวๆตัวที่2หูตัวที่3คือม้า ตัวที่4คืออะไรครับนักเรียนนักเรียนก็ต้องดูอย่าไปคิดเยอะอะไรมากมายตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นคำที่ง่ายๆอยู่นะครับแต่มันก็ต้องมีพลิกแพลงกันบ้างนะครับให้เวลา5วินาทีครับ5บางคนตอบได้แล้ว4 3 2 1หมดเวลาครับนักเรียนเฉลยก็คือบางคนโหยังตอบไม่ได้คิดเยอะจนเกินไป บะหมี่หมูแดงนักเรียนมาดูที่ครูจะเฉลย ทางนู้นใช่ไหมของนักเรียนซ้ายมือของนักเรียนสุดตอนนี้คือบะหมี่ไม่มีอะไรมากคราวนี้ตัวกลางนี่มันยากนะนักเรียนต้องเอามาผสมครับ หู กับมอม้า กับม้าเนี่ยเราเอาแต่มอม้ามาใช่ไหมหู กับมอม้าเอามารวมกันกลายเป็นอะไรบางคนบอกเป็นหูมไม่ใช่สลับกันนิดหนึ่งนักเรียนมันคือหมูบะหมี่หมูโอ้แล้วตัวสุดท้ายมันจะเป็นคำอะไรได้ก็คือบะหมี่หมูแดงนั่นเองบางคนที่เยอะเกินไปมาแก้ตัวในตัวต่อไปครับ5พยางค์ครับนักเรียน10คะแนนอันนี้ยากแบบ ประมาณความยากประมาณ8เต็ม10แต่ครูคิดว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ของครูเกิดเกียรติแน่นอนนะครับมาดูตัวแรกครับนักเรียนซ้ายสุดของนักเรียนครับคืออะไรนักเรียนอย่าไปคิดยาก พรุ่งนี้ค่อยทำคืออะไร พรุ่งนี้ค่อยทำมันคืออะไร ครูใบ้สุดๆเลยเนี่ยตัวตรงกลางครับเขาทำอะไรกับหมูมันคือหมูสับนะครูใบ้ให้เขาทำอะไรกับหมูครับตัวที่4นักเรียนในเมืองบางคนไม่รู้จักนะเนี่ยเขาทำอะไรกับยางครับ ยางรถจักรยานนั้นน่ะคืออะไรเขาทำอะไรกับยางอยู่ ด้านบนสุดของหัวครูตอนนี้ครับ เขาทำกิริยาอะไรอยู่ครับปลูกต้นไม้เหรอรดน้ำต้นไม้คืออะไรครูให้เวลา5วินาทีครับครูใบ้ไปเยอะมากเลยนะ5 4 3 2 1หมดเวลาครับนักเรียนเฉลยก็คืออะไร ข้าวผัดสับปะรดไงมันจะไปยากอะไรนักเรียนดู ข้าว ไม่เอาไม่ทำงานค่อยทำวันพรุ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรนักเรียนผัดวันประกันพรุ่งใช่ไหม ก็คือเอาคำว่าผัดมาบางคนเห็นคำว่าข้าวผัดก็แทบจะตอบได้แล้วเพราะตัวที่3มันหมายถึงกิริยาอะไรครับนักเรียนในการประกอบอาหารก็คือการสับหมูสับใช่ไหมข้าวผัดสับปะ นักเรียนบางคนไม่รู้จักคำว่าปะยางนะครับนักเรียนมันคือการปะยางทำให้ยางที่มันเคยเป็นรูลมออกเนี่ยให้ยางมันปิดรูสนิทแล้วก็สามารถใช้ยางเส้นนั้นต่อไปได้เขาเรียกว่าการปะยางใช่ไหมข้าวผัดสับปะรดก็คือรดน้ำต้นไม้ง่ายๆเองนะครับเอามาดูตัวสุดท้ายครับยากที่สุดเลย โอ้โหพยางค์ก็เยอะครับ7พยางค์ครูให้20คะแนนเลย20คะแนนเจอครูเกริกเกียรติที่ไหนไปเอาคะแนนได้กับครูเลยนะถ้าเกิดตอบได้นะครับเอามาดูตัวแรกครับ เขาทำอะไรอยู่นักเรียนผู้หญิงคนที่อยู่ซ้ายมือของนักเรียนเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับคนที่2เข้าใจแล้วเจ้าค่ะคำว่าเข้าใจแล้วเนี่ยคนไทยนิยมพูดคำว่าอะไรโหครูใบ้แค่นี้นักเรียนบางคนตอบได้แล้วตรงกลางคืออะไรครับ ตรงกลางมันคืออะไรอย่าไปคิดเยอะตรงกลางมันคืออะไรครูไม่อยากใบ้ไปมากกว่านี้อ่ะตัวที่4ครับ sugar ครูต้องบอกอะไรไหมคำว่า sugar น้ำตาลเหรอนักเรียนหรือยังไงนักเรียนต้องคิดนะครับอันสุดท้ายครับ easy แต่ครูใบ้มาเพิ่มเติมคือคำว่าสัตว์ สัตว์ที่มัน easy easy เรานิยามมาว่ามันเป็นสัตว์ที่ง่ายๆชิวๆง่ายๆชิวๆมันคืออะไรเขาให้เวลา5วินาทีครับ5 4 3 2 1หมดเวลาครับนักเรียนเฉลยก็คือสปาเกตตี้เขียวหวานหมูไงผู้หญิงคนนั้นกำลังทำสปาอยู่ซ้ายสุดของนักเรียนนะครับเข้าใจแล้วเจ้าค่ะก็คืออะไรครับนักเรียน get แล้ว get แล้วสปาเกต ตี้ใช่ไหมมันก็ต้องตามมาไม่ต้องคิดเยอะนะครับและไอ้ตัวตรงกลางคือนักเรียนครูหาสีมาให้ก็คือสีเขียวสปาเกตตี้เขียวหวานก็คือ sugar ใช่ไหมหมูก็คือเป็นสัตว์ที่แบบดูง่ายๆชิวๆนะครับ นักเรียนก็ได้คะแนนกับครูไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งเมนูต่างๆเหล่านี้ที่นักเรียนได้เรียนรู้มา 3-4 เมนูนี้แน่นอนว่าเมื่อเราทานเข้าไปเราก็จะได้พลังงานไปด้วยครับ มาดูนะครับนักเรียนคงได้ยินคำนี้บ่อยพลังงานหรือแคลอรี่เนี่ยมันหมายถึงอะไรเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปทำความเข้าใจกับมันนะครับว่ามันมีความสำคัญต่อพวกเราอย่างไรนะครับมาดูครับแคลอรี่หมายถึงหน่วยวัดพลังงานอย่างหนึ่งของอาหารนะครับหมายถึงพลังงานที่ได้รับจากการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มใช่ไหมเครื่องดื่มก็เป็นอาหารเหมือนกันนะครับหรือพลังงานที่ร่างกายใช้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ใช้ไปวิ่งไปเท่านี้ใช้พลังงานไปเท่านี้ใช้พลังงานไปกี่แคลอรี่นั่นเองนะครับมักจะเรียกว่ากิโลแคลอรี่บางคนก็เรียกสั้นๆว่าแคลอรี่นะครับ KCAL นักเรียนดูในรูปด้านล่างเนี่ยด้านขวามือของครูตอนนี้นะครับนักเรียนเห็นไหมแอปเปิลเขียว ลูกใหญ่กว่า แต่ให้พลังงานแค่50กิโลแคลอรี่แอปเปิลแดงด้านบนครับ ลูกเล็กกว่าแต่ทำไมให้พลังงาน52กิโลแคลอรี่นักเรียนมาดูธรรมชาติของรสชาติอาหารกันนะครับเราจะมาคิดวิเคราะห์กัน แอปเปิลเขียวรสชาติหลักๆของมันจะเป็นเปรี้ยว มันจะไม่ค่อยหวานครับนักเรียน แต่แอปเปิลแดงจะรสชาติหวานนำถึงแม้ว่ามันจะลูกเล็กกว่าแต่มันให้ความหวานซึ่งก็คืออยู่ในหมู่2ใช่ไหมคาร์โบไฮเดรตมากกว่าเนี่ยมันก็จะให้พลังงานที่มากกว่าแอปเปิลเขียวแปลว่าถ้าเกิดนักเรียนมีความรู้พื้นฐานตรงนี้เราอยากจะไปซื้อผลไม้สักอย่างหนึ่งที่ตลาดมีขายแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงพวกนี้เฮ้ยเราจะลดน้ำหนัก เราอยากดูแลสุขภาพเราก็น่าจะเลือกซื้อแอปเปิลเขียวมากกว่าใช่ไหมครับ มาดูครับวิธีนับแคลอรี่ของสารอาหารนะครับสารอาหารแต่ละอย่างนะครับถ้าเทียบปริมาณน้ำหนักเป็น1กรัม จะมีจำนวนแคลอรี่ดังต่อไปนี้ครับมาดูตัวแรก ด้านบนสุดเลยนะคาร์โบไฮเดรตนะครับ1กรัมจะให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ โปรตีนครับเป็นฝาแฝดกันเลยให้เท่ากันเหมือนกันนะครับ1กรัมของโปรตีนให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่เช่นเดียวกัน นักเรียนมาดูไขมันครับอันนี้ตัวไฮไลท์เลย ไขมัน1กรัมให้พลังงานถึง9กิโลแคลอรี่ให้มากกว่าคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนถึง2เท่านิดๆเลยนักเรียนคิดดูนะครับแอลกอฮอล์ครับนักเรียน อย่าคิดว่ามันไม่ให้นะครับแอลกอฮอล์ให้พลังงานมากถึง7กิโลแคลอรี่แต่ คนจะทานแอลกอฮอล์ล้วนๆจนอ้วนไม่มีครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมคนที่นิยมทานเหล้าเบียร์หรือแอลกอฮอล์ชนิดต่างๆเนี่ยจำนวนมากเนี่ย ถึงทำให้ร่างกายเขาเริ่มลงพุงเริ่มอ้วนเริ่มน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าการทานอาหารในพวกประเภทแอลกอฮอล์นักเรียนจะสังเกตได้นะครับว่าคนที่ทานจะมีอย่างหนึ่งทานควบคู่ไปด้วยเขาเรียกว่ากับแกล้ม ซึ่งการที่เราไปทานกับแกล้มเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นอาหารประเภททอดๆเป็นอาหารจังฟู้ดใช่ไหมนะครับทานเข้าไป ระหว่างที่ทานเหล้าเบียร์พวกนี้แอลกอฮอล์นะครับทานตอน4 ทุ่ม ทานเสร็จเมาแล้วก็หลับไปเลยตอนเที่ยงคืนแปลว่าร่างกายของเราได้พลังงานจากอาหารเหล่านั้นแต่ไม่ได้ถูกนำไปใช้เรากินปุ๊บเรานอนเลยร่างกายชัตดาวน์ก็จะกลายเป็นพลังงานตกค้างที่เหลือในร่างกายของเราและทำให้เรานั้นมีไขมันสะสมเป็นพลังงานสะสมของเราและทำให้เรานั้นอ้วนขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไฟเบอร์ครับนักเรียนเห็นไฟเบอร์แบบนี้นี่ไฟเบอร์ก็มีแคลอรี่แต่มันน้อยมากแค่3กิโลแคลอรี่ มาดูน้ำเปล่าที่อยู่ล่างสุดนะครับนักเรียน น้ำเปล่านักเรียนรู้อยู่แล้วว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายแถมไม่ให้แคลอรี่ด้วยนะครับทุกคนทราบอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราต้องทานประมาณ 8-10 แก้วต่อวันเทียบเป็นน้ำก็ประมาณ2ลิตรประมาณนี้นะครับมีผลวิจัยผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนักเรียนลองทดสอบด้วยตัวเอง อาจจะไม่เป็นวิจัยที่มันเป็นทางการมากนะเขาเปรียบเทียบก่อนที่เขาจะทานน้ำวันละ3ลิตรกับหลังที่เขาได้ทานน้ำ3ลิตรต่อเนื่องกันแล้วนะครับผิวหน้าของเขานะครับชุ่มชื้นรอยเหี่ยวย่นนี่หายไปนะครับสุขภาพเขาดีขึ้นกระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายเราถ้าเกิดว่าร่างกายได้น้ำอย่างเพียงพอนะครับก็ทำให้สุขภาพต่างๆของเรานี่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ครูไม่ได้บอกให้นักเรียนไปทำตามกินเยอะเป็น 3-4 ลิตรเหมือนเขานะครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมของเราตามกิจวัตรของตัวเราด้วยว่าเราสะดวกไปเข้าห้องน้ำบ่อยขนาดนั้นไหมแต่คนนั้นเนี่ยเขาพร้อมนะครับเสียอย่างเดียวคือเข้าห้องน้ำบ่อยแต่ว่ามันทำให้สุขภาพของร่างกายเขาดีมากยิ่งขึ้นนะครับเอามาดูตัวอย่างในการนับแคลอรี่จากสารอาหารนะครับสมมุติเราไปซื้อมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ1ถุงมา มี 20 แผ่นประมาณนี้นะครับมันบอกข้างซองมาว่ามีปริมาณไขมันทั้งหมด10 กรัม เราก็คูณง่ายๆเลยครับเอา10 กรัมนี้ไปคูณกับ9ใช่ไหมก็จะออกมาเป็นพลังงานในส่วนของไขมันอย่างเดียวนะครับนักเรียนฟังดีๆนะเป็นพลังงานของไขมันอย่างเดียวเนี่ยทั้งหมด90 กิโลแคลอรี่ แต่อย่าลืมไปครับมันฝรั่งเนี่ยจัดอยู่ใน อาหารหลัก5หมู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ บางคนลืมไปแล้วครูเพิ่งสอนไปคาบที่แล้วนี่เองนะครับมันอยู่หมู่2ก็คือคาร์โบไฮเดรตครับนักเรียนอย่าลืมไปว่ามีไขมัน90 กิโลแคลอรี่อยู่ก็จริงแต่ครูยังไม่ได้นับในส่วนของคาร์โบไฮเดรตด้วยนะมันจะอาจจะมีคาร์โบไฮเดรตอีกประมาณ14 กรัมนักเรียนก็ต้องเอาคาร์โบไฮเดรตอีก14 กรัมนั้นไปคูณเท่าไหร่ครับบางคนลืมไปแล้ว ครูเพิ่งสอนหน้าเมื่อกี้เลยเอา14ไปคูณกับ4แค่นั้นเองเราก็จะได้ปริมาณแคลอรี่ของคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเอามาดูครับแล้วคนเราต้องการพลังงานต่อวันเท่าไหร่คราวนี้มาเข้าเรื่องที่มันเป็นเรื่องของตัวเราแล้วนะครับมันแต่ละคนมันก็มีสูตรไม่เหมือนกันครูขออนุญาตนำรูปของครอบครัวพี่โจ๊กโซคูนะคุณโจ๊กโซคูนะครับมีภรรยาแล้วก็ลูกที่น่ารักมากๆเป็นลูกสาว2คนนะครับรวมถึงพี่บัวขาวเป็นนักมวยชื่อดังชาวไทยนะครับที่ประสบความสำเร็จในการไปต่อยมวยที่ประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็ดูแลสุขภาพได้อย่างดีมากในรูปที่ครูหามานี่คุณบัวขาวอายุ30กว่าแล้วครับนักเรียน30กว่าแต่ยังมีความฟิตโอ้โหซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยชัดมากครูเห็นและอายเลยนะครับอยาก มีพี่บัวขาวเป็นไอดอลมากเลยมาดูนะครับพี่โจโซคูแน่นอนว่าพี่โจโซคูเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นคนทั่วไปน้ำหนักส่วนสูงประมาณตัวครูเนี่ยเราพี่โจโซคูต้องการพลังงานพอๆกับพี่บัวขาวไหมนักเรียนคิดภาพคงจะไม่เหมือนกันนะครูจัดพี่โจ๊กโซคูเป็นผู้ชายปกติ ต้องการพลังงานประมาณ 2,000 ถึง 2,500 กิโลแคลอรี่ครับ มาดูภรรยาของคุณโจ๊กโซคูครับ ผู้หญิงนะก็ต้องการพลังงานประมาณ 1,600 ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับค่าประมาณเท่านั้น เด็กครับทั้งเด็กชายเด็กหญิงเลยนะก็ประมาณ 1,200 ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่นักเรียนจะเห็นได้ใช่ไหม เด็กบางคนต้องการพลังงานมากกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำไป เป็นเพราะอะไรครับนักเรียนเด็กหลายๆคนเนี่ยกิจวัตรได้เรียนวิชาพละได้เตะบอลได้ไปโดดยางนะครับได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินเลี้ยงสัตว์ทำนาทำสวนทำไร่เด็กเหล่านี้จะต้องใช้พลังงานมากกว่าเด็กโดยทั่วไปทำให้เด็กบางคนต้องการพลังงานอาจจะมากกว่าผู้หญิงหรือพอๆกับผู้ชายคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับคราวนี้มาดูคนสุดท้ายครับคือพี่บัวขาวครับ พี่บัวขาวนี่เป็นคนที่จัดอยู่ในกลุ่มผู้ใช้ร่างกาย อย่างหนักนะครับอาจจะต้องการพลังงานเนี่ยมากกว่า 3,000 กิโลแคลอรี่โอ้โหนักเรียนมากกว่าผู้หญิงเกือบๆ2เท่า มากกว่าผู้ชายโดยทั่วไปก็เยอะพอสมควรนะครับมาดูกันนะครับว่าสูตรเนี่ยเราต้องคำนวณอย่างไรและแคลอรี่ที่มันเหมาะสมต่อตัวเรามันคำนวณได้อย่างไรบ้างเพราะเมื่อกี้มันเป็นคำนวณแบบคร่าวๆใช่ไหมครับนักเรียน 2,000 ถึง 2,500 แล้วครูเกิดเกียรติคือเท่าไหร่เด็กชายองอาจคือเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ละคนต้องการไม่เหมือนกันนะครับมาดูนะครับว่าวิธีในการคำนวณนี้มันเป็นอย่างไรมาดูสูตรนี้ครับเขาเรียกว่าสูตรการคำนวณหาแคลอรี่ REE นะครับเป็นค่าที่บ่งบอกถึงพลังงานที่น้อยที่สุดที่ร่างกายต้องการรับในแต่ละวันเราลืมตาตื่นขึ้นมาครับนักเรียนสมองทำงานร่างกายทำงานปุ๊บมันเหมือนมันกดสตาร์ทปุ๊บเนี่ยร่างกายจะมีการเผาผลาญพลังงานคือเมตาบอลิซึมถูกไหมซึ่งร่างกายต้องการพลังงานนะครับถึงแม้ว่านักเรียนจะนอนอยู่บนเตียงดูซีรีส์ทั้งวันเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงทั้งวันร่างกายก็ยังต้องการพลังงานอยู่นั่นเองนะครับร่างกายอยู่เฉยๆมันก็ต้องการพลังงานแล้วนะโดยผู้หญิงและก็ผู้ชายมีสูตรคำนวณที่แตกต่างกันออกไปครับมาดูสูตรการคำนวณครับนักเรียนครับ ใครมีโทรศัพท์ กดไปที่แอปพลิเคชัน เครื่องคิดเลขเลยครับใครไม่มีมากระดาษเลยครับกับดินสอมาเลยครูให้เวลาแป๊บหนึ่งไปเตรียมของมา มาคำนวณไปพร้อมกันครับนักเรียนและวิเคราะห์สูตรไปพร้อมกันนะครับอ่ะมาดูสูตรของผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ 90% แรกสูตรมันเหมือนกันเลยมาดูวงเล็บแรก วงเล็บแรกนะครับทั้งชายและหญิงนะเหมือนกันหมดเลยนะครับ10ไปคูณน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมครับ นักเรียนหนัก65ก็ใส่ไปหนัก80ก็ใส่ไปหนัก42ก็ใส่ไปโอเคนะอ่ะปิดวงเล็บ บวกครับเปิดวงเล็บใหม่ 6.25 ครับ ไปคูณส่วนสูงที่เป็นเซนติเมตร อย่าเป็นเมตรนะอย่าไปใส่เป็น 1.70 เมตรไม่ใช่นะครับนักเรียนเทียบเป็นเซนติเมตรอ่ะสูง175ก็ใส่ไป สูง150ก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ จากนั้นเอาเป็นลบครับ ในวงเล็บ5คูณด้วยอายุอายุก็เป็นปีนะไม่ใช่เป็นเดือนนะครับนักเรียนอายุค่อนมา17ก็17ใช่ไหมนักเรียนอยู่ม.6 ใช่ไหมครับ อายุนักเรียนค่อนไป18ก็18นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บนะ ผู้ชายนักเรียนดูตัวสุดท้ายครับผู้ชายจะเอาไปบวก5ผู้หญิงจะเอาไปลบ161ตัวสุดท้ายผู้ชายและผู้หญิงไม่เหมือนกันนะนักเรียนดูดีนะครับมาดูตัวอย่างครับ ผู้ชายที่ครูหามาให้ดูนะคือคุณแบงค์ทิติเป็นดาราวัยรุ่นนะครับมาดูครับสูตรที่แทนลงไปคุณแบงค์หนัก65สูง178ก็แทนลงไปใช่ไหม อายุ23ครับในตอนนี้นะในตอนนี้อายุ23นะครับ แล้วก็เอาไปบวก5ค่าพลังงานของคุณแบงค์ที่เป็นค่าพลังงานอย่างต่ำ REE เนี่ยจะอยู่ที่ 152.5 กิโลแคลอรี่นะครับเอามาดูตัวอย่างต่อไปครับเป็นสุดยอดไอดอลของหญิงไทยในปัจจุบันเลยนะครับน่าจะเป็นผู้หญิงไทยที่ดังที่สุดในปัจจุบันโหโดดเด้งๆมาเลยเหมาะกับการที่เป็นคุณลิซ่าแบล็คพิงค์มากเลยนะครับ อ่ะคุณลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับสูง 167 น้ำหนัก 50 กิโลนะครับอายุ 23 ปีเท่ากับคุณแบงค์เลยนะครับและตัวสุดท้ายเอาไปลบ 161 ค่าพลังงานที่ออกมาครับคุณลิซ่า อาจจะต้องการพลังงานพื้นฐาน REE อยู่ที่ 1,267.75 กิโลแคลอรี่แต่ครูอยากให้นักเรียนย้อนกลับไปดูในสูตรครับนักเรียนดูที่วงเล็บสุดท้ายนักเรียนเห็นไหมวงเล็บสุดท้าย5คูณอายุ แปลว่าถ้านักเรียนยิ่งแก่ฟังครูดีนะ คุณแบงค์ทิติสมมุติในวงเล็บนี้คุณแบงค์ทิติเนี่ยเอา5ไปคูณ23ในวงเล็บนี้ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมด115กิโลแคลอรี่ใช่ไหม5ไปคูณ23แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบงค์อายุ40ผ่านไปอีก17ปี คุณแบงค์กลายเป็นคุณพ่อและอายุเป็นวัยทำงานคือเริ่มแก่และอายุ40ในวงเล็บนั้นคุณแบงค์จะมีค่าที่ต้องแทนลงไปก็คือ5คูณ40เป็น200ยิ่งในวงเล็บนี้เยอะเท่าไหร่แปลว่า ผลการคำนวณ REE ของคนเหล่านั้นยิ่งแก่ตัวเลข REE ก็จะยิ่งน้อยลงครับเพราะในวงเล็บที่มันเป็นอายุมีตัวเลขเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพอมันนำไปลบตัวเลขในแต่ละช่วงวัยของเรายิ่งเราแก่ REE ของเราก็จะยิ่งลดลงไปครับอันนั้นเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทราบว่ายิ่งเราแก่นะครับร่างกายก็จะมีประสิทธิภาพในการเผาผลาญพลังงานนี่น้อยลงก็แปลว่าถึงแม้ว่าเราจะสูงเท่าเดิม น้ำหนักเท่าเดิมแต่ส่วนมากหลายๆคนจะเตี้ยลงนะครับนักเรียนเราจะเตี้ยลงอายุน้ำหนักก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับแต่ อายุของเราเนี่ยยิ่งเรามีมากขึ้นในวงเล็บนี้นักเรียนก็จะยิ่งลบหายไปแปลว่ายิ่งแก่เราก็ต้องยิ่งทานอาหารน้อยลงนั่นเองนะครับ เอามาดูครับเพราะเหตุใดสูตรคำนวณ REE ของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยถึงไม่เหมือนกัน เดี๋ยวครูจะอธิบายในช่วงท้ายนะครับเรามาดูกันต่อเมื่อกี้เป็นเพียงแค่ REE มันเป็นพลังงานอย่างน้อยที่ร่างกายต้องการเท่านั้นนะครับมันยังไม่พอเพียงต่อการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับจึงต้องนำ REE ไปคำนวณต่อในสูตรนี้ครับคือสูตร TDEE นะครับคือค่าพลังงานที่เราสามารถใช้ได้หมดในแต่ละวันซึ่งนักเรียนต้องเอา REE มาคำนวณต่อไปมันแบ่งคนที่ใช้ร่างกายหนักๆนะครับออกเป็น5กลุ่มดังต่อไปนี้ กลุ่มแรกครับ นักเรียนดูนะว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มแรกนั่งทำงานอยู่กับที่ เป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนอนชิลที่บ้านไม่ชอบออกกำลังกายสบายๆนะครับ นักเรียนเอา REE ของที่เราทดเมื่อกี้นักเรียนอย่าเพิ่งทิ้งไปนะเอา REE ไปคูณ 1.2 ครับ มาดูกลุ่มที่2ครับ ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างน้อยอันนี้ก็เริ่มโอเคแล้วอย่างน้อยก็ดูแลสุขภาพนะครับออกกำลังกายอย่างน้อยประมาณ 1-3 วันต่อสัปดาห์นะครับเดินบ้างเล็กน้อยพวกนี้นะครับเคลื่อนไหวเล็กน้อยเอา REE ไปคูณ 1.375 มาดูกลุ่มที่3ครับ ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาปานกลางแปลว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วนะครับเป็นขั้นต่ำของกระทรวงสาธารณสุขที่รณรงค์ให้นักเรียนนั้นต้องออกกำลังกายและนักเรียนก็คือออกกำลังกายประมาณ 3-5 วันต่อสัปดาห์นะครับหรือเป็นคนที่ทำงานต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาติดต่อประสานงานเดินไปเดินมาก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายต้องใช้ร่างกายหนักเช่นเดียวกันนะครับให้เอา REE ไปคูณ 1.5 1.5 นะมาดูกลุ่ม4ครับนักเรียนจะเริ่มเหลือน้อยแล้วกลุ่ม4กลุ่ม5จะเป็นพวกนักกีฬาแล้วนะครับกลุ่ม4ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างหนัก 6-7 วันต่อสัปดาห์ เป็นคนที่โอ้โหอาจจะเป็นพวก ดูแลสุขภาพอย่างหนักนะครับวิ่งมาราธอนอะไรพวกนี้ต้องเตรียมสภาพร่างกายต่างๆให้ดีซ้อมเป็นประจำนะครับซึ่งจะมีน้อยเปอร์เซ็นต์มากๆหาคนกลุ่มนี้ได้น้อยแล้วนะครับเอา REE ไปคูณ 1.725 และกลุ่มที่5ครับคือกลุ่มพี่บัวขาวนั่นเอง ต้องเล่นกีฬาอย่างหนักออกกำลังกายอย่างหนักใช้ร่างกายอย่างหนักนะครับต้องวิ่งต้องเบิร์นโอ้โหใช้ร่างกายแบบสุดยอดมากๆเกินมนุษย์มนาเป็นพวกทีมชาตินั่นเองนะครับเป็นนักกีฬาทีมชาติเอา REE ไปคูณ 1.9 ครับ มาดูค่าของทั้งสองคนกันนะครับว่า TDEE ของคุณแบงค์ทิติแล้วก็คุณลิซ่าแบ็คพิงค์จะต้องการเท่าไหร่นะครับถ้าแบงค์ ครูคาดการเอาเองนะสมมุติว่าคุณแบงค์ออกกำลังกายปานกลางครับ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ก็เอา REE ไปคูณ 1.5 ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณ ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับออกกำลังกายอย่างหนัก 6-7 วันต่อสัปดาห์ก็เอาไปคูณ 1.75 หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับคุณลิซ่าซ้อมหนักมากใช้ร่างกายหนักมากออกร่างกายทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมากนะครับร่างกายต้องใช้อย่างหนักกว่าผู้หญิงโดยทั่วไปนะครับเมื่อนำไปแทนค่าครับก็จะได้ดังต่อไปนี้ครับคุณแบงค์ทิติจะต้องการอยู่ประมาณ 2,500 ประมาณนี้นะครับส่วนคุณลิซ่าจะต้องการประมาณ 2,200 นะครับนักเรียนอาจจะจำได้เมื่อกี้ภรรยาคุณโจโซคูใช่ไหมเป็นผู้หญิง ไหนบอกว่าต้องการไม่เกิน 2,000 ไง แต่คุณลิซ่าถือเป็นผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งครับที่นอกจากจะตัวสูงแล้ว อายุน้อยแล้วนะครับคุณลิซ่ายังใช้ร่างกายอย่างหนักครับ ออกกำลังกายโอ้โหเกือบทุกวันต้องทัวร์คอนเสิร์ตต้องออกรายการถ่ายรายการซึ่งแน่นอนความสามารถมันเป็นเรื่องการเต้นการร้องเพลงร่างกายใช้อย่างหนักคุณลิซ่าจึงเป็นผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการพลังงานมากกว่าผู้หญิงโดยทั่วไปนะครับ มาดูนะครับเหตุผลที่ครูทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ทำไมสูตรการคำนวณ REE ของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยถึงไม่เหมือนกันในตัวสุดท้ายนักเรียนจำสูตรมันได้ใช่ไหมกลางสูตรที่ครูให้ไปเมื่อกี้ขึ้นมาดูนะครับ คำตอบครับเพราะโดยธรรมชาติสัตว์ที่เป็นมนุษย์อย่างเรานะครับเพศชายจะมีขนาดร่างกายที่สูงใหญ่กว่าผู้หญิง และแข็งแรงกว่าซึ่งปัจจัยในการที่ทำให้แข็งแรงนั้นมันเป็นในเรื่องของโครงสร้างและก็ฮอร์โมนด้วยนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อก็เป็นปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้ผู้ชายนั้นแข็งแรงมากกว่าแต่กล้ามเนื้อต้องใช้พลังงานเป็นอาหารในจำนวนมากครับ ผู้ชายมีกล้ามเนื้อมากกว่าถึงแม้ว่า จะมีนักเรียนหญิงบางคนสูงเท่าครูเกิดเกียรติ หนักเท่ากัน อายุเท่ากัน พอเทียบกันแล้วนะครับครูเกิดเกียรติก็จะมีปริมาณกล้ามเนื้อที่มากกว่าและแน่นอนเมื่อกล้ามเนื้อที่มันมากกว่ามันก็ต้องการพลังงานเป็นอาหารนะมากกว่าก็เลยต้องเผื่อนะครับในสูตรเนี่ยให้มีค่าพลังงานเนี่ยต่อให้กับผู้ชายนิดนึงก็จะมีส่วนต่างประมาณ156กิโลแคลอรี่ประมาณนี้นะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายต้องทานเยอะกว่าผู้หญิงเล็กน้อยนะครับซึ่งในวันนี้ครูคิดว่านักเรียนก็คงจะได้ประโยชน์นะครับจากความรู้ที่ครูให้ไปในวันนี้พอสมควรนะครับเราก็จะรู้แล้วเฮ้ยลองทดมาปุ๊บหนูได้ทั้งหมด 1,800 ครับครูเกิดเกียรติผมได้ 2,400 ครับบางคนเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียนใช่ไหมต้องการ 2,800 กิโลแคลอรี่มันก็จะเป็นความรู้พื้นฐานนะครับนักเรียนที่ทำให้เรานั้นสามารถไปเลือกซื้อเลือกกินอาหารในแต่ละมื้อได้เช่นครูยกตัวอย่างง่ายๆ นักเรียนหญิงบางคนคำนวณได้เพียงแค่ 1,800 กิโลแคลอรี่ นักเรียนตื่นเช้ามานักเรียนทานข้าวมันไก่เลยครับเกือบเกือบ700กิโลแคลอรี่นักเรียนทดตามครูไปนะ700กิโลแคลอรี่ พอมาตอนเที่ยง นักเรียนทานข้าวขาหมูอีกประมาณ600กิโลแคลอรี่ บวกชานมไข่มุกไปอีกประมาณ500แคลอรี่สรุปวันนี้ทานไป 1,800 1,900 แล้ว มันเกินแล้วครับนักเรียนมันเกินไปแล้ว มื้อเย็นนักเรียนบอกนักเรียนไปกิน ชาบูปิ้งย่างบุฟเฟ่ซัดไปอีก 1,000 กิโลแคลอรี่แปลว่าวันนั้นนักเรียนได้รับพลังงานเกินกว่าที่ร่างกายต้องการเป็น 1,100 1,200 กิโลแคลอรี่แบบนี้มันก็ยิ่งเป็นพฤติกรรมที่ตอกย้ำนะครับให้นักเรียนนั้นโหมีพลังงานส่วนเกินในร่างกายแล้วก็จะมีไขมันไปแทรกตามจุดต่างๆของร่างกายและทำให้เรานั้นสุขภาพแย่ลงอ้วนขึ้นนะครับอุ้ยอ้ายไม่กระฉับกระเฉงต่างๆนะครับแล้วก็เป็นที่มาของโรคต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความรู้เบื้องต้นเราก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ครูให้เนี่ยไปใช้เนาะในชีวิตประจำวันนะครับและมาดูในคาบต่อไปนะครับว่าครูจะสอนในเรื่องอะไรและแน่นอนก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเกี่ยวกับอาหารอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามในคาบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน